ผมกำลังเดินอยู่ภายในวัดท่าสะอ้านที่ บางปะกงนะครับฉะเชิงเทราก็ด้านหน้าเห็นกุฏิ พัชราภาไชยเชื้อโอ้โหคุณอ้ำนี่เขามาสร้างกุฏิตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะตรงนี้ฮะหน้ากุฏิ คือเขาใครว่าคงจะเป็นกุฏิที่สำหรับใช้ในการปฏิบัติธรรมอะ ผมว่า คุณอ้ำเองคงจะมาสร้างเอาไว้เวลามาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้หรือเปล่า มีที่จอดรถเรียบร้อยเลยฮะ วัดนี้เขาก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ดูแล้วมันก็คล้ายๆห้องพักนะฮะแต่ว่าเขียนกุฏิ ผมเห็นแล้ว อ่า ตกใจนิดหน่อย ครับนั่นคือ สภาพของกุฏิ เดี๋ยวมารอบๆนิดหนึ่ง นี่ด้านหลังฮะ ไม่มีแอร์นะเนี่ย นี่ด้านหลังของกุฏิ ก็แปลกดีครับ